ครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ตอนนี้ตี 5:05 นะครับเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 20 แล้วนะครับ ก็พาไปดูแฮชแท็ก19กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็นี่คือ Twitter ล่าสุดนะครับตอนนี้ตี 5สถานการณ์ในสนามหลวงยังคงปกตินะครับ เวทีใหญ่เปิดเพลง บางคนก็นอนบางคนก็นั่งฟังเพลงบางคนก็ออกไปหาอะไรกินฮะ นี่ครับ16 นาทีนะครับใน16 นาทีนี่1ชั่วโมงที่แล้วนะครับ บอกว่าทุกคนร่วมกัน รีทวิตติดแท็ก What's happening in Thailand เพื่อให้ภาพเน่าๆไปสู่สายตาชาวโลกนะครับ โอ้ มีแผง barrier มากั้น มีภาพจากไทย PBS นะครับแล้วก็มีรถเมล์มานะครับ มีการเอารถเมล์มา กั้นมีแผง barrier มา อุ้ย ผมแคปอ่านแล้วก็เก็บภาพไปด้วย อันนี้1ชั่วโมงที่แล้ว อันนี้ไปฟังเพลงชาติที่ไหนอ่ะ อันนี้ที่เยอรมันนะ
อยู่กับสนมทั้งหมด
ระวังตัวไว้ด้วย อันนี้ระวังตัวไว้ด้วยเมื่อกี้กลับบ้านไม่รู้ขนไปไหน อันนี้บอกว่าอีกนิดเดียวฟ้าสว่างหวังว่าจะมีคนมาช่วยปั่นแท็ก What's happening in Thailand นะครับ อันนี้ก็เป็น Press for Democracy Thai นะฮะ อันนี้พูดถึง ก็ตอนตี 2ของวันนี้นะครับ This is not a photo from World War ไม่ใช่ภาพ จากสงครามโลกนะ This is how Thai government Thai police are threatening Thai democracy protester ก็คือยกแผงอะไรมากั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ The Protest Today การประท้วงวันนี้ 19 กันยา ที่สนามหลวง ก็เป็นการประท้วงที่ครีเอทีฟมากนะครับ ที่นั่นก็มีเรื่องของการ แสดงเหมือนกับนิทรรศการเนี่ย Human Rights LGBT เพศสภาพนะครับเกย์ lesbian gay bisexual transgender นะครับ แล้วก็ knowledge about citizen ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิพลเมือง แล้วก็ ติดแท็กเนี่ยครับ what's happening in Thailand นะครับ แล้วก็ผู้ประท้วงนะครับ don't have any weapons ก็คือไม่มีอาวุธนะฮะ We only have a bare hand ก็คือมือเปล่า นะครับแฟนรายการครับ ก็ดู รายงานสถานการณ์นะครับ ก็รีทวีตหน่อย ตี 5นี่เองนะครับ นี่มาตรงตี 5 7 นาทีที่แล้วนะครับ 7 นาทีที่แล้วนะครับแฟนรายการ แล้วก็ตี 4นะครับสถานการณ์ตอนตี 4ตอน จะนอน พักผ่อนนะฮะ17 นาทีแล้วสงสารคุณสุภาพสตรีที่ตื่นมาไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องน้ำวานผู้เกี่ยวข้องแนะนำด้วยนะครับ โดยเธอฉุกเฉินนะครับ ใครยังไม่นอน ช่วยกระจายข่าวนะครับ ติด2แฮชแท็กเลยเพราะว่ามีแฮชแท็กหนึ่งเป็นดอชฎาอีกอันหนึ่งเป็นดอตอปะตักนะครับ อานนท์ นำภา มีคนส่งข้อความนี้มาเป็นข่าวลือตอนนี้ตำรวจได้ยื่นขออนุมัติเข้าควบคุมพื้นที่จากศาลแพ่ง มีรถฉีดยาง เป็นข่าวลือนะ กระสุนยางแก๊สน้ำตาถ้าศาลแพ่งอนุมัติ หรือมี อภินิหารเวลาราชการก็แปลว่ามีคำสั่งให้เริ่มกระชับพื้นที่ก่อนตี 5ได้อย่างแน่นอน ระวังตัวซ้อมหนีถ้าอย่าทำอะไรเสี่ยง ต่อคดีเพิ่มดูกันให้ดีนะครับ ผมแทนเราไม่ได้แต่เป็นห่วงทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกกันให้ดีที่สุดที่สำคัญคือต้องไม่ประมาท เป็นข่าวลือนะเป็นข่าวลือ ฝากกระจายข่าวนะครับตอนนี้20 นาทีที่แล้วนะครับตอนนี้ตี 50 นาทีครับ ประจำการปิดเส้นทางม็อบเคลื่อนเวลาตี 2:45 นาที ของวันที่20ก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือ ย้อนหลังไป3 ชั่วโมงที่แล้วนะฮะ กลุ่มผู้ชุมนุมและร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมจะเคลื่อนพลไปยังทำเนียบ นะครับในช่วงเช้าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการปิดถนนบางส่วนในช่วงท้องสนามหลวงครับ ปิดถนนนะฮะเอารถเมล์มาปิดเลย เอารถเมล์มาปิด ตอนนี้สถานการณ์ปกติเป็นเพลงปลุกใจมาก แจ้งคนหายข่าวสด10นาทีที่แล้วนะครับ10นาทีที่แล้วนะครับลวดหนาม บาริเออร์ก็จัดมาเจ้าหน้าที่สกัด รอบทำเนียบห้ามม็อบประชิดใกล้ นี่ครับ คุณคิดยังไงกับภาพนี้นะครับ พื้นที่ใช้กระสุนจริงอันนี้ ก็คง คล้ายๆภาพแสดงประท้วงอะไรเงี้ย อันนี้เรา reporter สัมภาษณ์ทหารที่เอารถมากั้น แกก็ตอบว่า นายสั่งมา
เลยว่าใครมาปิด
ระวังตัวกันเลยทุกคน
ถูกต้องครับ
แล้วแบบนี้คนที่มาปิดก็ทำผิดกฎหมายไหมครับพี่ถ้าสมมติว่าแบบตำรวจยังไม่ทราบเลยว่าใครมาปิด
มันเป็นคำสั่งตามลำดับชั้นอ่ะเพราะว่าคือผมเป็นผู้น้อยมันจะมี คำสั่งตามลำดับชั้นนะครับผมก็ทำตามที่เขาสั่งครับผม
เข้าใจพี่
ครับ
พี่ก็คือเหมือนเป็นแบบผู้บังคับ
คำสั่งตามลำดับชั้นฮะ อันนี้30นาทีที่แล้วนะครับ ตี 4:20 นาทีรถตู้ไม่น้อยกว่า13คันรถผู้โดยสาร1คัน เลี้ยวซ้ายแยกผ่านพิภพลีลาไปยังซอยราชินี ฝั่งสนามหลวงด้านใต้ซึ่งเป็นที่อยู่ ในรัศมี150จากเขตพระราชฐาน ตำรวจประจำการหน้าแผงไม่น้อยกว่า100รายนะครับ ตี 3นะครับอันนี้คุณถาปณีศรีชัย มีการฉายภาพยนตร์ต้องห้ามก่อนให้มวลชนพักผ่อนย่ำรุ่ง จะมีการปักหมุดและคณะราษฎรครั้งที่2
ใช่ค่ะดิฉันอยากให้ทุกคนปรบมือให้
แล้วก็ อันนี้เป็นการชุมนุมที่มิวนิกนะฮะ การชุมนุมที่มิวนิก ใช่ไหม แล้วก็3ชั่วโมงที่แล้วทุกคนคะทางฝั่งชนะสงครามลงของได้เราเพิ่งออกมา5นาทีที่แล้ว The Reporter ตอนตี 1นะครับสรุปมีจุดที่ปิดรถเมล์นะครับมีที่จุดที่เราเอารถเมล์มาปิดนะครับ บริเวณท่าช้างด้านข้างพระบรมมหาราชวังนี่ฮะ รถเมล์มาปิด อันนี้2ชั่วโมงที่แล้วนะครับช่วยกันติดแท็ก What's Happening in Thailand เพื่อให้ภาพเน่าๆไปสู่ภาพชาวโลกอันนี้เราดูไปแล้วนะครับ คนรีทวีตไป 12,000 3 ชั่วโมงที่แล้ว ตี 1:10 น.นะครับมีรายงานด้านโรงละคร แห่งชาติมีการตั้งแถวเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน ราว2 กองร้อย 3 ชั่วโมงที่แล้วถ้ามีประชาชนบาดเจ็บอันนี้ฟอร์ดนะครับแกนนำประชาชนปลดแอกแม้แต่คนเดียวรัฐบาลที่อยู่เบื้องหลังจะต้องรับผิดชอบและหมดความชอบธรรมทันที คุณหมูมะนาวบอกว่าทหารตำรวจคุณยืนฟังม็อบตรงนั้น 4-5 ชั่วโมงเขาเรียกร้องซ้ำๆ 4-5 รอบว่าอยากให้เงินเดือนพวกคุณดีขึ้นทำให้ชีวิตดีขึ้นคุณกินอาหารดีขึ้นให้เจ้านายเลิกทำโทษคุณเลิกหักเงินคุณ เลิกใช้คุณกับวิทยาแต่คุณยังคิดว่าทำตามคำสั่งนาย ดีกว่าอยู่เหรอ นี่หมูมะนาวนะครับนี่ตอนตี 2นะครับจากไทยรัฐนะครับตี 2ตำรวจนำแบรีเออร์คอนกรีต พลาสติกมากั้นไม่ให้ผู้เข้าชุมนุม พื้นที่รอบทำเนียบปิดเส้นทางราชดำเนินจนถึงพระบรมรูปทรงมาครับ ดูเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะดูสิ โอ้ โหนี่เอารถ ใส่รถมากั้นนี่แบรีเออร์ทำเยอะขนาดนี้เนี่ย2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับตอนนี้ตี 5:15 น.นะครับอัปเดตเจ้าหน้าที่เริ่มตั้ง แนวป้องกันรอบทำเนียบรัฐบาลประกอบด้วย barrier 80 ลวดหนาม80 เซนติเมตรนะครับลวดหนาม barrier 1.5 ทำได้ลวดหนามช็อตสุดท้ายและติดตั้งเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ โอ้โห แค่ค่าขนนี่ผมว่าก็หมดหลายแสนแล้วนะ ชวนพี่น้องไปปิดบัญชีที่ SCB นะครับอันนี้ What Happening in Thailand อันนี้อะไร5 ชั่วโมงที่แล้ว ก็ป้าเล่นถามนักข่าวบางกอกโพสต์ต่อไปไม่เป็นเลยหัวเราะกันแห้ง
Facts and figures ยึดตามความจริงครับ ก็จะให้เกิดการถกเถียงจากหลายๆฝั่ง เพื่อที่จะทำให้ national conversation เนี่ย มี dynamic ใช่ครับ เราเปิดรับความเห็นทุกฝั่งครับ
ตอนยุคเสื้อแดงอ่ะ
อ๋อ
ก็ยังอ่านอยู่นะตอนหลังเลิกอ่านเลย
อ๋อครับ
<laughs> ไม่นั่นเลย
ตอนนี้ยุคใหม่
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เลิกอ่านบางกอกโพสต์
Once again, we are broadcasting live. This is the Bangkok Post broadcasting live from
ก็คือเคยอ่านแล้วก็เลิกอ่าน อันนี้ที่ไหนม็อบฮ่องกงนะครับ4 ชั่วโมงที่แล้ว ตี 5:50 พอถนนดำเนินมุ่งหน้าเนี่ยมีแผง barrier กั้นนะครับ ทุกคนครับ What has happening in Thailand เพื่อให้นานาชาติได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพจาก อะไรอะ PPTV นะครับ PPTV barrier ที่กั้นอันนี้เท่าที่ผมดูนี่ก็เป็นตรงมัฆวานรังสรรค์นะครับ ใกล้ๆกับสนามมวยราชดำเนินและตึกที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น กระทรวงศึกษาธิการครับ ทำไปเพื่ออะไร ก็แค่คนไปชุมนุมแค่นั้นเองเนาะ ใครที่ไปม็อบวันนี้อย่าใช้รถสาธารณะนะคะหรือใช้ให้ใช้แกร็บหรือไลน์แมนน้อง เราที่โบกวินถูกพาเข้าในซอยเปียดุยไม่ใช่วินแต่น้องลงมาขอโทษสุภาพปลอดภัยอย่าไว้ใจใครทั้งนั้นขอให้ปลอดภัย3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับตะกี้เลย ขึ้นครีมแดงจากสนามหลวง โดนเทที่อนุสาวรีย์ อุตส่าห์ย้ายมาคันที่ไปรังสิตแล้วกระเป๋าบอกว่าเจ้านายโทรมาให้วนแค่อนุสาวรีย์แต่นี่เพื่อนตัดสินใจลงดิเจ้านายโทรไปตามไปไหนอ่ะ นี่ครับอันนี้ตอน3 ชั่วโมงที่แล้วเอา barrier มาด้วยนะครับนี่ค่าขนก็เป็นแสนแล้วนะครับเนี่ย2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณถาปณีเอียดศรีชัย เกิดความวุ่นวายเล็กน้อยจากปัญหาเกี่ยวกับจราจรให้นำรถห้องน้ำออกไปจากบริเวณด้านหลัง ทำให้เจ้าเกิดความไม่พอใจขณะเหตุการณ์ปกติโดยการและทีมงานของความรู้ให้อยู่ในสงบครับ กระจายให้โลกรู้ถึงความทุเรศรัฐบาลยุคนี้ชุดนี้ฮะ นี่จากไทยรัฐนะฮะจากไทยรัฐ การรวมพลของร้อยศาลหลักเมืองนะครับ อันนี้เมื่อตี 1นะครับ คุณไมค์พีช คาดเขาจะสลายการชุมนุมตอนนี้ปิดถนนปิดทางเข้าออก แล้วลดน้ำความดันสูงรถตำรวจและผู้คุมหายผู้ต้องหาเข้าไปแล้ว มีกองกำลังฝูงชน2 กองร้อยนะครับ อันนี้ตี 1นะครับตี 1วันที่ 29 63มีรายงานนำรถเมล์ร้อน บังเกอร์มากั้น ผู้ชุมนุมศาลหลักเมืองและศาลฎีกานะครับ ที่ปิดเลยรถเมล์มาปิดตรงนี้ นี่หน้าศาลหลักเมืองนะฮะ ทำไปเพื่ออะไรวะ ตีหนึ่งนะครับทีมการให้ reporter ฟังว่า มีการปิดกั้นการเดินทางเข้าออกการชุมนุมที่สนามหลวงหลายจุดนะครับ พาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไลฟ์สดดูรอบๆการชุมนุม ตีหนึ่งนะครับผู้สื่อข่าววน แนวกั้นรถเมล์หน้าถนนหน้าพระลานนะครับเหตุการณ์ปกติ โอเคครับที่ช่วงตีหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจะมีการสลายชุมนุมตีห้าอ่ะ ประชาไทย เวทีสนามหลวง19กันยาทวงคืนราษฎรทนายอานนท์ นำภาระบุเช้านี้ ปักหมุดคณะราษฎรหมุดที่2ส่วนความเคลื่อนไหวตำรวจ เช้ามืดวางแผงตั้งแต่ผ่านฟ้าถึงมัฆวานนะครับ ประชาชนไม่มีอะไรสู้นอกจากความจริง แกดูกลัวขนาดไหนต้องเอา barrier มากั้น ไม่น่าสิจะไปกั้นทำไมนะ อันนี้ถ้าประเทศชาติไม่เอาภาษีประชาชนมาลดความเป็นอยู่ประชาชนซะเองเอาลวดหนามมากั้นนี่มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ประชาชนไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์คิดจะทำอะไรก่อนไหมโอ้โหดูดิเอามากั้น เพื่ออะไรนะ ใครยังไม่นอนช่วยกระจายข่าวนี้นี่14นาทีที่แล้วนะครับตีห้า เหตุการณ์สงบ ช่วยเป็นหูเป็นตาทุกคนก็นอนพักผ่อน ตีห้าตอนนี้ตีห้าเหตุนี่14นาทีที่แล้วนะครับตีห้า ปกติ6โมงเช้ามาปลุกคณะราษฎรกันเยอะๆปักหมุดคณะราษฎรกันเยอะๆ อีก3ชั่วโมงที่แล้วนะครับ PPTV โอ้โหอันนี้เป็นภาพถ่ายเองเลยนะ ผมคิดว่านะครับเหมือนเกมซอมบี้เดอะแพลนใครเอามาใช้กับประชาชนไม่มีอาวุธ
เป็น barrier ปูนอยู่ด้านนอกนะครับชั้นนอก แล้วก็มีรั้วลวดหนามยาวตลอดแนว บนสะพานชมัยมรุเชษฐ์นี่นะครับ ส่วนด้านหลังของ ลวดหนามนะครับก็จะเป็น barrier ปูนอีกชั้นหนึ่งซึ่งมีความสูงมากกว่าชั้นนอกด้วย
โอ้โห
ด้านในก็จะมีรถขยายเสียงด้วยนะครับ รถควบคุมฝูงชนเนี่ยฮะ
ทำเพื่ออะไรนะ3 ชั่วโมงที่แล้วทางราชดำเนินมาได้นะไม่มีอะไรกั้น ทางแต่เดินทางรัตนโกสินทร์แล้วอ่ะจะมาโผล่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีแท็กซี่ตรง แมคโดนัลด์รอนี่นะครับ2 ชั่วโมงที่แล้วดูจากรูปที่หันหน้าประจันหน้าพวกเราไม่ให้เข้ามาใกล้สถานที่ข้างหลังก็ชัดเจนว่าเขาป้องกัน สิ่งที่เขาป้องกันคือใครต่อให้เรามีกี่แสนกี่ล้านก็จะเลือกป้องกันแค่ครอบครัวอยู่ดี อย่าเพิ่งหลับชาวทวิตเตอร์ เรามาดูแบบล่าสุดหน่อยนะครับแฟนรายการ The Standard นะสักนิดหนึ่งวันนี้คณะราษฎร 2563 ได้ก่อขึ้นอย่างเป็นทางการที่สนามหลวงแล้ว ทนายอานนท์ นำภานะ เวลา 23:10 น.ทนายอานนท์ขึ้นปราศัย บนเวทีชุมนุมพร้อมเปิดเผยว่า 20 กันยายนจะมีพิธีปักหมุดคณะราษฎรที่ท้องสนามหลวงโอ้โห อันนี้พีคมากเลยนะฮะ2 ชั่วโมงแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ปิดปราศัยด้วยคอนเสิร์ตนัดพบใหม่ตอนช่วงเช้าเพื่อเคลื่อนพลยื่นข้อเสนอไปยังเรียกทำเนียบรัฐบาล เวลา 6 โมงเช้านะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ องคมนตรีเป็นที่ปรึกษาพระมหากษัตริย์ไม่มีข้อไหนระบุองคมนตรี มาทำเจ้าที่รัฐ อดีต องคมนตรี ผลักดันโครงการพระราชดำริในภาคใต้สอนให้เห็น connection ขององคมนตรีสมควรที่เข้ามาเกี่ยวข้องโครงการรัฐหรือไม่ อย่าให้คำว่าพระราชดำริมา ปิดป้องการตรวจสอบวรีจันทร์มณีผู้ยกเลิกคำขวัญ50 ปีประชาธิปัตย์ขอส่งคืนโล่ หลังพรรคหนุนลุงตู่ฮะ มาดูแบบล่าสุดกันหน่อยนะครับล่าสุดนะฮะตอนนี้ 5:25 น.นะครับล่าสุดครับ ล่าสุดนะครับแฟนรายการนะครับ standby ทุกคน ดีเต็มที่อ่ะ ล่าสุดนะครับล่าสุด เห็นแจกข้าวเหนียวอยากกินบ้างนะฮะที่1 นาทีที่แล้วนะครับ อันนี้อะไร มาร้องเพลงนะ โอเคนะครับแฟนรายการ นี่ประมวลภาพอีสานปลดแอก โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ 5:26 น.ครับอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 2563 ครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ